คุณหมอมองยังไงกับภาพเหตุการณ์การลงพื้นที่ของนายกเมื่อวานคะที่จังหวัดสุโขทัยอะค่ะแล้วมีการช่วงหนึ่งที่มีจังหวะที่ปล่อยมุกคุยกับวัวตรงนั้นนะคะคุณหมอมองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่า ท่านนายกนี่จะมีมุก ที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ถูกกาลเทศะ อยู่บ่อยๆอยู่แล้ว ตลอดเจ็ดปีที่เป็นนายกมา เพราะฉะนั้นนี่เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยในการที่ลงพื้นที่ที่สุโขทัย จะมีมุกไปพูดกับวัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ถูกกาลเทศะหรอกครับ แล้วมันไม่เหมาะสมเนื่องจากว่าประชาชนเขากำลังเดือดร้อน จากน้ำท่วมเขาก็เป็น กำลังมีความทุกข์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องอย่างนี้เนี่ยเราจะไปพูดเล่นเราจะไป พูด เป็นในเชิงหยอกล้อหรือ ทำมุกอะไรที่มันไม่มีรสนิยมแบบนั้นเนี่ย มันไม่ได้ มันจะต้องแสดงให้เห็นถึง ความตั้งอกตั้งใจที่อยากจะช่วยแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนจริงๆ เพราะว่าเขากำลังมีความทุกข์อยู่ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ รู้เรื่องกาลเทศะเนี่ย ย่อมจะไม่ทำเช่นนั้นนะครับ
จะมองเป็นไปได้ไหมคะว่าทางท่านนายกเองอะค่ะอาจจะอยากลดภาวะความตึงเครียดให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าข้าราชการที่ทำงานตรงจุดนั้นนะคะ
วิธีลดความเครียดเนี่ยนะครับ มีหลายวิธีมากเลย แล้วก็ ในฐานะที่ ท่านนายกเนี่ยเป็นผู้นำแล้วก็มีวุฒิ ควรจะมีวุฒิภาวะ ย่อมจะต้องเข้าใจว่าการที่เขาเครียดเนี่ยเป็นเพราะว่าเขากำลังเดือดร้อนจริงๆจาก น้ำท่วมใช่ไหมครับเขาก็มีเรื่องกังวลต่างๆนานา ปัญหา ชีวิตประจำวันนี้ก็มากอยู่แล้ว ยังต้องมาประสบกับ ภัยพิบัติ ตามธรรมชาติอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยจิตวิทยาแล้วก็คือ การให้ความมั่นใจ กับพี่น้องประชาชนว่า จะแก้ปัญหาอย่างไรจะทำอย่างไรบ้าง นะครับมีแผนที่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาให้ได้การที่ประชาชนรู้ว่า มีรัฐบาลที่มีความสามารถนะครับมีผู้นำที่มีความสามารถ จะแก้ปัญหาให้กับพวกเขาได้เนี่ย อันนี้แหละที่จะลดความเครียดก็คือความเชื่อใจความมั่นใจความเชื่อถือศรัทธาในตัวผู้นำ ความเครียดก็จะลดลง เพราะว่า ถ้าประชาชนเนี่ย เอ่อไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความหวังว่ารัฐบาลเนี่ย สามารถเป็นที่พึ่งได้อันนั้นนะคือสาเหตุของความเครียด เพราะฉะนั้นวิธีลดความเครียดที่ดีก็คือ การสร้างความมั่นใจ ให้เกิดขึ้นกับประชาชนว่าจะแก้ปัญหาที่กำลังเดือดร้อนอยู่เนี้ย นะปัดเป่าทุกข์ให้กับทุกๆคนได้อันนั้น จะ เป็นวิธีที่แก้ความเครียดได้อย่างตรงจุดที่สุด ไม่ใช่วิธีที่จะไปเล่นมุก ไม่ใช่วิธีที่จะไปบอกว่านะจ๊ะหรือ เอ่อไปล้อเล่นในสถานการณ์ที่ มันกำลังคนก็เดือดร้อนนะครับเราเราไปล้อเล่นไม่ได้ เราไปพูดเล่นไม่ได้เราไปใช้มุก เอ่อแปลกๆไปพูดกับวัวอย่างเงี้ย มันไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยครับ
แล้วอย่างเมื่อวันก่อนนะคะที่ท่านบอกให้ช่วยกันสวดมนต์ขออย่าให้พายุเข้าประเทศไทยจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ค่ะคุณหมอมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือ เรื่องของความเชื่อเนี่ยนะครับ ผมก็ คงไม่ไป ก้าวล่วงหรือไปล่วงเกินหรือจะไปวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องของการสวดมนต์เนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่ออย่างหนึ่ง ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าจะมีความเชื่ออย่างเช่น สมมติว่าท่านนายกเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องนี้เพราะท่านบอกว่าท่านก็สวดมนต์ทุกคืนอยู่แล้วเนี่ยท่านก็เพียงแต่สวดมนต์อยู่ที่บ้าน ส่งความปรารถนาดีไปให้กับพี่น้องประชาชนว่า ขอให้พ้นทุกข์ ให้พ้นความยากลำบากเร็วๆนะครับแล้วก็ส่งความรู้สึกที่ดีไป อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนับถือเนี่ย ก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่ต้องไปประกาศให้เป็นนโยบาย หรือไปประกาศว่าขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน สวดมนต์เพื่อจะ ไล่พายุไป มันมันไม่ได้ตรงไหนครับมันไม่ได้เพราะว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ย คือหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นเรื่องของโรคระบาดโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์การที่จะไป ทำพิธีทำบุญสวดมนต์แล้วก็ไล่โควิดไปเนี่ย มันไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับเรื่องของดินฟ้าอากาศก็ตามเอ่อเรื่องของดินฟ้าอากาศที่ จะทำให้มีน้ำท่วมเนี่ยมันก็ต้องไปดูปริมาณของน้ำไปดูว่า น้ำเนี่ยมันมากขนาดไหนมวลน้ำเท่าไหร่การระบายน้ำนะครับการไหลของน้ำเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ประมวลเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เพื่อนำมาประมวลแล้วก็แก้ปัญหา ถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยเราจะมีหน่วยงาน ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ดีหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยมาทำไม พวกนี้มันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น เพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปดู พื้นที่ทางภูมิประเทศความสูงความต่ำ ทุกอย่างหมดเลยเรื่องของน้ำทะเลเรื่องของการระบายน้ำมันก็ต้องไปใช้ข้อมูลในการคำนวณ อย่างแม่นยำอย่างถูกต้องข้อมูลอย่างถูกต้องมีข้อมูลที่พร้อม แล้วก็ บูรณาการหน่วยงานต่างๆเพื่อดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ครับแล้วก็แจ้งให้ประชาชนเนี่ยทราบทุกระยะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ
แล้วคุณหมอคิดว่าทางท่านนายกอะค่ะควรจะวางตัวยังไงให้กับสถานการณ์เช่นนี้บ้างครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ผมคงผมผมคิดว่า เอ่อ ควรจะวางตัวอย่างไรใช่ไหมคำถาม ผมคิดว่าเราคงจะให้คำแนะนำใดๆกับท่านนายกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เราได้เห็นสิ่งที่ท่านนายกทำหรือบุคลิกภาพหรือความประพฤติ ต่างๆหรือปฏิกิริยาต่างๆเวลาที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์เนี่ย มาตลอดระยะเวลามากกว่าเจ็ดปีเนี่ย เราเห็นเลยว่าคงแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะเราก็เคยให้คำแนะนำมากมาย ก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าคงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขท่านนายกไม่ได้ ความจริงอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าการเป็นตัวเองน่ะดี แต่ มันต้องมีตัวตนที่ดีครับ เมื่อมีตัวตนที่ดีเนี่ยแล้วเป็นตัวเองก็แสดงออกซึ่งตัวตนที่ดีออกมา มันก็จะเป็นประโยชน์ใช่ไหมครับในฐานะผู้นำต้องมีตัวตนที่ดี มีความคิดที่ดีมีความเฉลียวฉลาด ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย มันก็จะนำเอาไอ้ความเฉลียวฉลาดความปรีชาสามารถต่างๆเนี่ยไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้อันนั้นคือตัวตนที่ดี ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรที่มันผิดไปจาก สิ่งที่ตัวเองเป็น เป็นตัวเองน่ะดีแล้วแต่ในกรณีซึ่งถ้าเป็นตัวเองแล้วตัวตนมันไม่ดี มันก็เลยเป็นปัญหาเพราะว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฉลาดก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไหวพริบปฏิภาณไม่ว่าเป็นเรื่องจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใส่ใจ เอ่อความห่วงใยพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าตัวตนตรงนี้มันไม่มี หมายความว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้ในจิตใจเลยเนี่ยแน่นอน คนก็เดือดร้อน พี่น้องประชาชนก็ต้องเดือดร้อนแน่ๆเพราะว่า ผู้นำเนี่ย ผู้นำรัฐบาลเนี่ย เป็นผู้บริหารประเทศ เป็นผู้ถือกฎหมาย แล้วก็เป็นผู้ถืองบประมาณ และเป็นผู้ที่กุมอำนาจสูงสุด กุมกลไกของรัฐ ในการที่จะบริหารบ้านเมืองรวมทั้งเวลาที่เกิดปัญหาเกิดอุบัติภัยเกิดโรคระบาดเนี่ย เขาจะรวมศูนย์อำนาจในการไปแก้ปัญหา ถ้าผู้นำขาดซึ่งความเฉลียวฉลาดและความสามารถเสียแล้วเนี่ย มันย่อมแก้ปัญหาไม่ได้ อันนี้เราเปรียบเทียบได้เลยไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับ คุณเมอร์เคิล นายกของ เยอรมนีหรือนายกของนิวซีแลนด์ จะเห็นได้ชัดเจนว่า มีทั้งความสามารถมีทั้งความรู้มีทั้งความเฉลียวฉลาดมีทั้งความห่วงใยเอาใจใส่อย่างจริงจังต่อพี่น้องประชาชน และในสุดก็ได้รับการยกย่องจริงๆว่าเป็นผู้นำที่สมควร แก่การยกย่องแล้วคนทั้งโลกก็ยกย่องมากๆในการกล่าวสุนทรพจน์ ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชน ทุกคนประทับใจ แล้วก็รักผู้นำทั้งสองคนนี้มาก แล้วในสุดเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็สามารถพิสูจน์ได้เห็นว่าได้แก้ปัญหาที่ยากมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดหรือเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนกระทั่งทุกคนรักและก็ทุกคนศรัทธา ถ้าเรามาเทียบกับผู้นำของเราอะ มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องบอกว่าเห็นใจจริงๆครับ สำหรับประชาชนคนไทยทุกคน
เห็นบอกว่าอ่าทางคุณหมอบอกว่าผู้นำต้องสร้างความเชื่อมั่นไม่ใช่มอบแต่ความน่าอับอายตรงนี้อยากจะสื่อสารอะไรยังไงบ้างคะ
คือ มีหลายเหตุการณ์มากครับที่ท่านนายกเนี่ยแทนที่จะให้ความ มั่นใจความสบายใจ และแน่นอนว่าถ้าประชาชนมีความมั่นใจ ว่า เออนายกเก่งเป็นผู้นำที่มีความสามารถเก่งจริงๆ ปัญหาไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนเนี่ย เราก็จะอุ่นใจและสบายใจได้แต่ที่ผ่านมาทุกครั้งที่มีปัญหา ไม่เคยแก้ปัญหาได้เลย เพราะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยยิ่งหนักเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ เพราะนั้นมันก็เลย ทำให้ประชาชนเนี่ย ขาดความ สบายใจ คือพูดง่ายเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและก็ไม่รู้อนาคตของตัวเอง เพราะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าการเป็นผู้นำถึงสำคัญมากๆเลย การเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยมันจะช่วยทั้งพัฒนาประเทศรวมทั้งทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขได้ ในกรณีของเราเนี่ยเรามีปัญหาจริงๆกับผู้นำครับ
แล้วที่บอกว่าไม่ใช่มอบแต่ความน่าอับอายตรงนี้ค่ะ อะไรบ้างคะที่ทางคุณหมอมองว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายค่ะ
บุคลิกภาพส่วนตัวเนี่ย มีหลายครั้ง ตามที่ปรากฏเป็นข่าว ความจริงก็เป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมในระดับนานาชาติ ที่ท่านนายกเคยไปร่วมประชุมเนี่ย มันควรจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดี เช่นมีมารยาทที่ดีวางตัวให้ถูกต้องเหมาะสม ไม่ใช่เป็นทำอะไรที่มัน ไม่เหมาะไม่ควรในฐานะผู้นำของประเทศ การเป็นผู้นำของประเทศมันคือตัวแทนของประเทศนะเวลาไปประชุมเนี่ย มันก็ต้องเอ่อเช่นเอาเอาผมพูดทั่วๆไปแล้วกันนะ เอ่อมันมีหลายครั้งหลายหนนะที่ท่านนายกเนี่ย ไปแสดงบุคลิกที่ไม่เหมาะกับ เอ่อ ไม่เหมาะกับสถานที่ไม่เหมาะกับเอ่อกาลเทศะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินการยืน ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มีมีหลายๆเรื่องที่ทำแล้วเนี่ย เอ่อใครๆเห็นก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย เพราะนั้นเนี่ยก็มีหลายตัวอย่างมากๆครับ อาจจะไม่ลงรายละเอียดเนื่องจากว่าตัวอย่างก็เยอะมากที่ ที่ทำแล้วก็ไม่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 เหมาะเลย ในระดับสากลนะครับ แล้วก็ มันไม่ใช่ความเห็นของผมนะต้องต้องเรียนให้ทราบ คือใครๆก็เห็นนะครับ คนทั้งโลกก็เห็นคนทั้งประเทศคนไทยทุกคนก็ได้เห็นว่า มีพฤติกรรมหลายอย่างที่มันไม่ไม่เหมาะสมแล้วก็ มันทำให้เราในฐานะคนไทยก็ ก็อาย นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เวลา เราพูดคุยกับผู้นำ ต่างชาติเนี่ยในที่ประชุมระดับนานาชาติเนี่ย มือไม้ก็ต้องสำรวมไม่ใช่ว่าจะเอามา เอ่อ มาแคะจมูกมาจับนู่นจับนี่หรือไปดึงรองเท้าหรือไปอะไรแบบนั้นนะครับ มันไม่ได้ มันก็ต้องมีความสำรวม
สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้า ถ้าให้ประเมินในเรื่องของสถานการณ์น้ำในตอนนี้ค่ะ คิดว่าจะซ้ำรอยกับปี ห้าสี่ หรือเปล่าคะ และก็รัฐบาลเนี่ยควรจะเร่งป้องกันยังไงบ้างในส่วนนี้ค่ะ
คือเท่าที่ผม เท่าที่ผมมีข้อมูลณขณะนี้ ข้อมูลจากเรื่องของปริมาณน้ำก็ดีนะปริมาณของน้ำฝนปริมาณของน้ำปริมาณของมวลน้ำเอ่อเรื่องของการระบายน้ำเนี่ย สถานการณ์เนี่ยไม่รุนแรงเท่ากับปีห้าสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คิดว่า อุบัติภัยครั้งนี้คือภัยธรรมชาติครั้งนี้เนี่ย จะทำให้เกิดความ จะทำให้เกิดปัญหาที่รุนแรงมากเท่ากับปีห้าสี่ เพียงแต่ว่า ทั้งหมดนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ติดตามสถานการณ์แล้วก็เอาใจใส่อย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับ แล้วก็ประมวลเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย มาคำนวณอย่างแม่นยำว่าจะมีการระบายน้ำเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับแล้วก็มีข้อมูลอย่างครบถ้วนในเรื่องของปริมาณน้ำของมวลน้ำที่ กำลังไหลลงมา ผ่านจังหวัดต่างๆหลายจังหวัดจนกระทั่งออกทะเลไป ถ้าการคำนวณการติดตามการใส่ใจในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ เป็นไปด้วยความตั้งใจและใกล้ชิด ไม่เกิดความประมาทเลินเล่อเนี่ยผมก็คิดว่าสถานการณ์เนี่ยไม่น่าจะร้ายแรงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคงไม่ร้ายแรงเท่ากับปีห้าสี่ครับ